สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้พบกับน้าหนวดในคลิปรีวิวอ้าววันนี้ยังไม่ได้รีวิวเว้ยวันนี้ต้องเป็น unbox ก่อนนะครับคลิปแกะกล่องก่อนนะครับตัวนี้เป็นสินค้าที่น้าหนวดเตรียมไว้สำหรับงานบางประเภทนะอ่านะเบื้องต้นบอกเลยอ่ามันคือ INVERTER นั่นเองนะครับตัวแปลงไฟนะครับตัวนี้จะแปลงจาก ดี ซี เป็น เอ ซี นะครับก็ตัวนี้นะสินค้าน้าหนวดสั่งมาจากบริษัท Novem อ่านะครับบริษัทนี้ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะเกี่ยวกับเรื่องของ INVERTER นะครับน้าหนวดรู้จักมานานแล้วนะครับก็เคยได้เข้าไปดูผลิตภัณฑ์ของเขาหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์น้าหนวดแล้วน้าหนวดอยากเอามาใช้งานนะครับคือวันนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นคลิปแกะกล่องนะแต่คลิปทดลองเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปนึงนะครับเดี๋ยวจะเอาไปทดลองกับน้าหนวดอ่าไม่ใช่นะ <laughs> เอาไปทดลองกับน้าลั่วนะครับจะไปดูฟังก์ชันต่างๆอะไรทีนึงวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดมาแกะกล่องแล้วก็ดูก่อนว่ารายละเอียดมันเป็นอะไรบ้างนะครับอ่าดูข้างกล่องก่อนเลยนะครับ Modify Sine Wave อันนี้น่าจะเป็นชื่อรุ่นมันหรือเปล่าวะ เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ขีดศูนย์หนึ่งสองขีดหนึ่งหกศูนย์นะครับ คือ input อ่า input สิบสองโวลต์แบตเตอรี่นะครับก็แบตเตอรี่รถยนต์นี่แหละนะครับสิบสองโวลต์นะครับแต่ว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับแบตเตอรี่กี่แอมป์ล่ะใช้ใช้แบตเตอรี่ขนาดกี่แอมป์อะไรเงี้ยเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาไปทดลองกับน้าลั่วให้อีกทีหนึ่งนะครับมันจะมีอุปกรณ์ในการทดลองที่บ้านน้าลั่วเขานะครับ Output นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ วี เอ ซี นะครับก็เป็นกระแสสลับห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ พลังงานที่ได้ออกมานะครับกำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นี่ก็น่าจะเป็นพัดลมก็น่าจะได้อยู่นะเออแต่ว่าพัดลมพัดลมทีวีดิจิตอลทีวีไอไอ แอล อี ดี ทีวีเนี่ยหรือไฟแสงสว่างเนี่ยก็น่าจะได้แล้วก็โน้ตบุ๊กก็สบายอยู่แล้วเพราะว่าน้าหนวดเตรียมมาสำหรับโน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยทำงานนอกสถานที่เนาะแล้วก็แบตเตอรี่หมดอ่าแล้วก็ชาร์จแบตในรถไม่ได้ด้วยมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับก็มีตัวนี้แหละที่น้าหนวดอยากได้เอามาเตรียมไว้นะครับ Serial Number ก็ตามนี้เลยนะครับ Premium Product of Thailand โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาวะนะครับก็สั่งแล้วแล้วก็ส่งมารวดเร็วมากเลยนะครับอืมเอาเดี๋ยวไปแกะกล่องดูซิว่าข้างใน เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาน้าหนวดอ่าที่น้าหนวดซื้อมานะครับก็อยู่ที่ราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับก็เป็น INVERTER ที่น้าหนวดค่อนข้างมั่นใจเลยแหละว่า เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับมีชื่อเสียงอยู่แหละบริษัทเนี้ยนะครับลองไปหาดูได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ดูซิเป็นไงบ้าง ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ นี่ อ่ะ นี่นะครับ เป็น อ่ะ ให้ดูเลยกันเผื่อใครอยากติดต่อนะครับ บริษัท Novem Engineering จำกัดนะครับ อ่าเขาบอกว่า INVERTER แบบ Modify Sine Wave ชนิด สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ อ่า ก็นี่เป็น อ่ารายละเอียดนะครับ เป็นแผ่นรายละเอียดนะครับ ทุย รายละเอียดนะครับ อ่า Input รับไฟ ดี ซี จากแบตเตอรี่ เออ จริงๆแล้ว manual ที่เขียนมาแบบ อ่า เข้าใจง่ายแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เออ output ออกมา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่า ไฟกระแสสลับนะครับ สามารถจ่ายได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์แบบต่อเนื่อง อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์แบบต่อเนื่องด้วยนะ คุณลักษณะทั่วไปนี้มีน้ำหนักเบานะครับ ใช้งานกับโหลดที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายชนิดเนี่ยโน้ตบุ๊กเลยที่น้าหนวดอยากใช้นะครับ พัดลมอ่าจริงๆด้วยเห็นไหม มีพัดลมโคมไฟ แอล อี ดี สองหลอดนะครับ โคมไฟ อ่า บาลาดแบบบาลาดนะ บาลาดโทนิก บา บาลาสโทนิก เอ้ยน่าจะเป็นโคมไฟแบบโบราณหรือเปล่า เออ อ่า จอคอมพิวเตอร์นะครับ จอทีวีแบบ แอล ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ยกเว้นโหลดที่ มีกระแสสตาร์ทสูง เช่นการน้ำร้อนเตารีด เออ อันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์จะไปเอาอะไรนักหนากับมันนะครับ สามารถจ่ายโหลดแบบ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ได้แบบต่อเนื่องด้วยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็อะไรนะ มีแรงดันต่ำ อ๋อ มีระบบป้องกันเมื่อแบตเตอรี่นะครับ เออ ที่น้าหนวดสนใจก็คือตัวเนี้ย มีระบบป้องกันหลายอย่างมากเลยนะครับ อ่า ป้องกันเมื่อแบตเตอรี่มีแรงดันต่ำนะครับ เครื่องร้อนเกินหยุดการทำงานอ่าและกลับมาทำงานเมื่ออุณหภูมิกลับมาปกติ เออ นะ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะฉลาดเลยตัวนี้นะครับ อ่า อะไรนะ ถ้าโหลดเกินก็จะค่อยๆหยุดการทำงานและหน่วงเวลาปิดตัวเองนะ ถือว่าใส่ฟังก์ชันมาค่อนข้างดีนะ safety นะ เออ safety ทั้งอุปกรณ์ แล้วก็ safety ทั้งตัวมันเองด้วยนะครับ สะดวกในการใช้เพียงแค่มีแบตเตอรี่นะครับ คีม อ่า คีบสายบวกลบ แล้วก็เสียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย เออ ง่ายนะ คือไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรมากในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลอะไรของมันครับ อ่า น้าหนวดขายมา อ่า ซื้อมาในราคา สองพันสองร้อย บาท หรือยังไงลองติดต่อไปดูนะ เผื่อเขามีส่วนลดอะไรพิเศษ เป็นช่วงเวลาน้าหนวดไม่รู้นะ เออ แต่ว่า ถ้าใคร อ่า ดูรีวิวจากน้าหนวดก็เอาไปบอกเขาก็ได้ ไม่รู้เขาจะรู้จักน้าหนวดหรือเปล่า <laughs> เอา อ่า ดูบรรจุภัณฑ์นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ นะครับ มี support เป็น อ่า ลังกระดาษด้วยนะครับ ก็บรรจุภัณฑ์แบบแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ เอายกขึ้นมา ว้าบ ดูดิ ออกมารูปแบบไหนวะ ตัวก็ไม่ใหญ่นะ เออ ตัว ตัวเล็กนะ กระทัดรัดดีนะ เพียง เพียงแต่กล่องมันจะใหญ่แค่นั้นเองนะครับ นี่พอเป็นตัวจริงเนี่ยไม่ใหญ่นะครับ ถือว่าโอเคเลยอะ ไซส์พกพาในรถได้เลยนะครับ ก็ถือว่า แจ๋ว ซูมเข้าไปนิดนึง นี่แน่ นี่ นะครับ สิ่งที่เขามีให้นะครับ นี่ เออ จริงๆตัวของมันต้องตั้งแบบนี้นะครับ อ่า ตรงมันตั้งแบบนี้ สิ่งที่ อ่า ทางบริษัทเขามีให้นะครับ ก็จะมีเนี่ยแหละ มีคู่มือเมื่อกี้เราอ่านไปกันแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า สาย นี่ คือสิ่งที่เราต้องเตรียม อ่ะ พูด เอาพูดสิ่งที่เราต้องเตรียมดีกว่า แบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ <laughs> จะกี่แอมป์ก็อันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องการใช้ไฟขนาดไหนนะครับแล้วก็ ความทนทานที่เราจะได้เอาไปใช้งานว่าจะใช้งานได้ต่อเนื่องได้แค่ไหนเท่านั้นเองนะครับอ่ะส่วนสิ่งที่เขาให้มานะครับมีสายสองเส้นนะครับก็เนี่ยขั้วบวกขั้วลบนะครับส่วนใหญ่ก็แดงบวกดำลบอยู่แล้วนะครับตามที่เข้าใจกันนะครับใน หลักการของวิศวะอ่าน่าจะไม่น่าจะพลาด <laughs> แดงบวกดำลบนะครับเอาไปคีบกันได้นะครับนี่เลยแล้วก็ รายละเอียดด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นตัวระบายความร้อนนะครับเป็นแผ่นอลูมิเนียมระบายความร้อนนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับสเปคก็จะตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ก็คือด้าน Input นั่นเองนะครับมีฟิวส์ขนาด สิบห้า แอมป์เอาไว้เป็นตัวป้องกันด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ปลั๊กที่จะเอา output ออกไปใช้งานนะครับสองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์แบบต่อเนื่องนะตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับเออก็ง่ายดีนะครับเออส่วนเรื่องฟังก์ชันต่างๆนะเดี๋ยวคือเนี่ยข้างบนตัวมันจะมีบอกอยู่นะครับอันนี้เป็นโมเดลของมันนะครับ เออโมเดลก็ตามรายละเอียดตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรอ่ะเบอร์โทรอ่ะอ่ะให้ดูอีกทีเนี่ยเบอร์โทรของบริษัท Novem ใครอยากลองโทรไปติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับ เอามาดูบนตัวที่ที่น้าหนวดชอบนะครับ ก่อนสั่งซื้อเนี่ยน้าหนวดชอบตรงนี้มากเลยนะครับเขาบอกว่าสถานะการทำงานคือในในแนวของความเป็น compact ของมันเนี่ยนะครับตัวเล็กด้วยนะครับแล้วก็ดูแล้ว เอาเอาตรงๆนะหน้าตาอาจจะแลดูโบราณแต่ว่ามันคือเพื่อการใช้งานนะครับมันไม่ได้โอ้โหต้องทำ modern อะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันคือของใช้งานนะครับแต่ว่า ที่ชอบก็คือสถานะการทำงานของมันเนี่ยมันสามารถสื่อสารออกมาให้เราทำความเข้าใจกับมันได้ในกรณีที่ทำงานปกติหรือผิดปกติอ่ามาดูสถานะแรกเลยนะครับการทำงานแบบปกติเนี่ยอ่าบรรทัดแรกนะครับเขาจะบอกว่าไฟเขียวมันจะติดก็คือไฟตรงนี้แหละนะครับเนี่ยไฟตรงนี้สีเขียวมันจะติดนะครับอ่ะต่อไปเตือนใช้โหลดเกินหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์อ่ะเพราะว่าตัวนี้อย่างที่เขาบอกนะครับมันสามารถจ่าย output ได้ที่ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์แบบต่อเนื่องนะครับในแรงดันที่สองร้อยยี่สิบโวลต์อ่านะครับ ก็คือจะมีไฟกระพริบนั่นเองนะครับหลอดไฟเนี่ยจะกระพริบนะครับตัวหลอดเนี่ยมันจะกระพริบแต่คราวนี้เดี๋ยวน้าหนวดจะไป test อีกทีว่าการกระพริบของมันเนี่ยมันเป็นกระพริบสีอะไรนะครับแต่ว่าในนี้เขาไม่ได้เขียนนะครับเข้าใจนะเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นกระพริบสีเขียวก่อนนะครับเตือนว่าโหลดเกินนะครับอ่ะ สถานะต่อไปนะครับหยุดทำงานเนื่องจากโหลดเกินอ่ะ ขั้นตอนแรกเออมันทำตาม step เลยนะก็คือว่าเตือนใช้โหลดเกินก่อนขั้นตอนแรกนะครับหยุดการทำงานเนื่องจากโหลดเกินหลังจากนั้นมันก็หยุดการทำงานทันทีแล้วก็มีไฟโชว์ที่เป็นสีแดงตรงนี้นั่นเองอ่าฉะนั้นตรงนี้นะครับจะมีสถานะเป็นสองสีและแล้วก็สถานะของอ่าการแสดงผลก็หลากหลายนะครับมันจะมีทั้งแบบกระพริบแล้วก็แบบโชว์ค้างนะครับอ่านะสถานะสีแดงนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับหยุดการทำงานเนื่องจากแบตเตอรี่อ่อนอ่าตัวเนี้ยมันจะย้อนไปที่ตัวอ่า input แล้วนะครับว่า ในภาค Input ของเราเนี่ยมันพร้อมแค่ไหนนะครับถ้าแบตเตอรี่อ่อนนะครับต่ำกว่าสิบโวลต์นะย้ำนะต่ำกว่าสิบโวลต์จะเกิดการกระพริบก่อนนะครับกระพริบตัวนี้เดี๋ยวนะ อาจจะต้องไปลองกันอีกทีว่ามันกระพริบสีอะไรแต่ว่าโดยสัญลักษณ์นะครับ วงกลมสีขาวๆตัวนี้มันคือสีเขียวนะครับส่วนวงกลมสีดำตัวนี้เขาให้เป็นสัญลักษณ์ว่าสีแดงอ่ะถ้างั้นน้าหนวดฟันธงในแนวของทางภาคสัญลักษณ์นะครับ เวลาแบตเตอรี่อ่อนนะครับมันจะ เอาเฮ้ยไม่โฟกัส <laughs> มันจะกระพริบเป็นสีแดงนั่นเองนะครับอ่าต่อไปหยุดการทำงานเนื่องจากไฟแบตเตอรี่เกินอ้าวมีทั้งอ่อนแล้วก็เกินด้วยนะอ่าถ้าเกินเนี่ยนะครับมันจะมี กระพริบแดงเขียวนะครับแดงเขียวสลับกันอ่าเขาบอกว่ากระพริบแดงเขียวสลับกันนะครับก็คือ หยุดการทำงานเนื่องจากแบตเตอรี่เกินอ่าคือตรงนี้ในในแนวของวิศวกรรมมันคือการอ่านโค้ดอย่างหนึ่งนะแต่มันเป็นโค้ดที่แสดงออกมาในในรูปแบบของแสงไฟอ่ะนะครับโค้ดที่แสดงออกมาในรูปของแสงไฟนั่นเองนะครับอ่าสุดท้ายนะครับเป็นฟังก์ชันหยุดทำงานเนื่องจากอุณหภูมิสูงเกินหกสิบห้าองศาเอออันนี้ก็ดีนะครับเป็นการ protect ตัวมันเองแล้วก็ protect ในด้านโหลดที่เราเอาไปใช้งานด้วยเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียหายต่อเนื่องกันไปนะครับก็จะเป็นการกระพริบ แดงเขียวสลับกันนะอ่าอันนี้ถ้าน้าหนวด อ่าดูจากในเรื่องของแมนนวลที่เขียนมาให้อ่านนะมันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับอืม ก็ถือว่าเดี๋ยวต้องลองไปใช้ดูก่อนนะครับว่ามัน จะตอบโจทย์จริงไหมสำหรับการใช้งานที่น้าหนวดเตรียมมานะครับเพราะก็เตรียมมาใช้งานทั้งในรูปแบบของอ่างานที่จะเอาไว้รองรับเวลาน้าหนวดออกไปทำงานข้างนอกนะครับแล้วบางทีเนี่ยมันมันไม่มีไฟใช้นะครับบางทีงาน พี เอ็ม ระบบไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีไฟใช้นะครับแล้วเราต้องการชาร์จบางสิ่งบางอย่างเช่นโน้ตบุ๊กหรืออะไรเงี้ยต้องการใช้งานซึ่งแบตเตอรี่หมดหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะต้องเอาตัวเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรคีบกับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รถยนต์ก็ได้นะครับแล้วก็ชาร์จเพื่อทำงานแบบคืออาจจะไม่ได้ต่อเนื่องยาวอะไรแต่ว่าอาจจะทำงานสำคัญสำคัญนะครับมีไว้ก็ก็ประมาณนั้นนะหนวดก็เขาเรียกสำรองไว้ก่อนนะครับแล้วก็อีกงานนึงนะครับอาจจะเตรียมไว้เวลาไปแคมปิ้งกับนารั่วนะครับก็อาจจะมีบ้างที่เราอาจจะเตรียมหลอดแบบสองร้อยยี่สิบโวลต์ไปเนาะหลอดหลอดหลอดไฟ แอล อี ดี สองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยแล้วเราก็มีแบตเตอรี่อยู่แล้วหรืออะไรแบบนี้มันคือสามารถเล่นแร่แปรธาตุเอาไปปรับปรุงเป็น สำหรับงานหลายๆประเภทได้ว่างั้นนั่นว่าว่าอย่างนั้นดีกว่านะอ่ะ โอเคเบื้องต้นนะวัยรุ่นนะเรื่องของงานอ่า unbox นะครับแกะกล่องนะครับ INVERTER ตัวนี้นะครับอ่าแปลงไฟสองอ่าแบบแปลงไฟสิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์แบบต่อเนื่องอ่านะครับไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อเนื่องนะครับ อี พี สอง ของ INVERTER ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบนะครับทดสอบการใช้งานทดสอบฟังก์ชันต่างๆที่มีระบุไว้นะครับว่าทำงานตามฟังก์ชันจริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวจะเกิดขึ้นเดี๋ยวน้าหนวดจะไปทดสอบที่บ้านนารั่วนะอ่าแล้วก็ยังไงลองติดตามกันดูอ้าวอีกหน่อยแล้วกันนะครับนิดนึงไหนๆเราก็ซื้อของเขามาแล้วนะครับน้าหนวดไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องของการโฆษณานะครับเพราะว่า อ่าอันไหนดีก็ว่าดี อันไหนไม่ดีก็เงียบไว้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ บริษัท Novem Engineering นะครับอ่า อ่าอยู่ถนนสุขุมวิทแขวงบางจากนะครับ เขตพระโขนง อ๋อ อยู่แถวนี้เองก็อยู่ย่านๆนั้นหนวดเองนี่หว่า เออ โทรนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ถึง สาม นะ เออ ประมาณนี้แล้วกัน ลองไปติดต่อกันดูนะครับ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ใครที่มีไอเดียอยากจะนำไป ใช้ในในรูปแบบของตัวเองนะ ก็ ลองเอาไป modify ทำกันได้ ตัวนี้นะพูดตรง ถ้าเอาไปจัดการ modify ทำบางสิ่งบางอย่างเกิดประโยชน์หลายอย่างเลยแหละนะครับสำหรับสาย fishing สาย camping น่าจะต้องมีไอเดียดีๆสำหรับไอ้ตัวนี้แน่นอนน้าหนวดเองกับน้าลั่วก็เตรียมแผนไว้แล้วสำหรับตัวนี้จะเอาไปใช้งานกันนะครับเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้การ unbox นะครับ INVERTER นะครับ ตัวแปลงไฟนะต้องจบไปเพียงแค่นี้สำหรับคลิปนี้ bye bye ปูนปูน